คำถาม อีกอันหนึ่งที่บอกว่า เป็น SLE เนี่ย จะทราบได้อย่างไรเนี่ย SLE นี่มันจะมี criteria ในการวินิจฉัยของมันนะฮะ อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่หมอมากกว่า คนไข้ก็น่าจะเล่าเรื่องให้หมดว่า ตื่นมาตอนเช้ากำมือไม่ลง มีปวดข้อหลายข้อ มีแพ้แสงแดด แล้วก็มีระบบอื่นด้วย เช่น SLE นี่มันจะเกี่ยวข้องไปถึงไตด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้น คนไข้ SLE บางคนเนี่ยจะอยู่ในมือของหมอไต บางคนที่มีอาการทางผิวหนังเด่น เช่นมีแพ้แสงแดด คนไข้กลุ่มนี้ก็จะอยู่ในมือของหมอผิวหนัง ถ้ามาอาการด้วยอาการปวดข้อ ก็มักจะไปเจอหมอโรคข้อ SLE นี่ มันวินิจฉัยลำบาก ต้องดูจากเขาเรียก ดูตามอาการคนไข้ แล้วมีคนไปรวบรวมอาการต่างๆ ว่ามันเป็น criteria ถ้า criteria ครบและเป็นอยู่นานระยะที่เขากำหนด ก็จะมีความสำคัญก็นับเป็นคะแนน ถ้าคะแนนถึงก็บอกว่าคนนั้นเป็น SLE ส่วนการตัดชิ้นเนื้อนั่นมัน เขาเรียกว่ามันไม่จำเพาะเจาะจง มันไม่ specific ก็บอกลำบาก ส่วนไอ้ตรวจ titer ของไอ้ SLE นี่ก็พบยาก อาจารย์ผมก็สอนว่าไปเอาคนเลือดคนไข้ไปตรวจเนี่ย ถ้าไม่พบนี่อย่าเพิ่งเลิกนะมาอาจจะไปพบครั้งที่5อย่างเงี้ย บางคนไข้ก็เอ๊ะมาหาหมอนี่เขาบอกไม่เป็นไร ถ้าอาการยังอยู่ผมว่าอย่าเลิก อาจจะไปหาหมอคนเดิม หรือไปหาหมอ คนต่อๆไป อาจจะไปพบที่คนใดคนหนึ่ง การที่ไปพบหมอแล้วหมอตรวจไม่พบ อาจจะไม่ได้บอกว่า คุณเป็นโรคอะไร แต่ผมแนะนำว่าถ้าตราบเท่าที่ท่านยังมีอาการอยู่ อย่าเลิกที่จะไปพบหมอ อาจจะเปลี่ยนไปเจอหมออื่น แล้วก็ไปเจอหมอสักคนหนึ่งที่บังเอิญโรคมันปรากฏออกมาตรงนั้น ก็จะได้รู้สักทีหนึ่ง แล้วอาการต่างๆที่มันลงรายละเอียดเกินไปต้องดูคนไข้นี่ผมแนะนำว่าบางทีผม อ่านแล้วมัน ไม่สามารถจะตรวจ ไม่สามารถจะตอบตรงนี้ได้นะ อีกคำถามหนึ่งที่บอกว่ามี hemangioma ที่ L34 นี่อันนี้ผมเดาว่าคงจะตรวจพบใน MRI ใน MRI นี่มันมีสัญญาณแปลกๆขึ้นมา บางทีหมอเขาอ่านมาเป็น hemangioma ผมแนะนำว่าให้ observe ดูนะฮะ อันที่ใส่รองเท้าแล้วมีปัญหากับเท้านี่ ใส่ส้นสูงแล้วมีปัญหากับเท้านี่ก็เท้าผิดรูปนะฮะเป็นไปได้ไอ้นิ้วหัวแม่เท้ามันชอบเกออกด้านนอก พวกนี้เราก็หลีกเลี่ยงโดยการปรับรองเท้าใหม่ แล้ว การผ่าตัดนี่ไม่จำเป็นทีเดียวคือผมจะถามคนไข้ว่าจะหารองเท้าให้ เหมาะกับเท้า หรือไม่ก็ต้องตัดเท้าให้ไปใส่รองเท้าซึ่งส่วนใหญ่เขาก็มักจะไม่เลือกตัดเท้าก็เลือกตัดรองเท้ามากกว่า ทีนี้การออกกำลังกายนี่ ทำให้กระโดดออกกำลังกายนี่หมายถึง ต้องมีการรับน้ำหนักนะฮะเช่นเดินหรือจ็อกกิ้งอันนี้จะทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นอันนี้จริงนะครับ แล้วก็ทำไมออกกำลังกายแล้วทำให้ข้อเสื่อมอันนี้ไม่จริงนะครับ คือข้อเสื่อมเนี่ยผมว่าอายุมากทุกคนมันก็เสื่อมมันไม่ได้เสื่อมเพราะเราออกกำลังกาย ยกเว้นว่ามันเสื่อมแล้วเรายังไปเลือกวิธีออกกำลังกายทำให้มันเสื่อมเร็วขึ้นอันนี้เราก็ควรจะหลีกเลี่ยง อย่างเช่นเข่าโก่งแล้วจะไปจ็อกกิ้งเนี่ยผมว่าน่าจะเปลี่ยนไปขี่จักรยานหรือไม่ก็ไปว่ายน้ำอะไรอย่างนี้มากกว่า ไอ้ที่วิ่งมากๆแล้วปวดเข่าเนี่ยนะฮะ ผมว่าอันนี้เป็น เรื่องที่ต้องดูแลให้ดีๆนะฮะวิ่งมากๆนี่อันที่หนึ่งวิ่งเท่าไหร่ถึงเรียกว่าวิ่งมาก ถ้าเกิด อายุสัก เยอะๆแล้วไปวิ่งวันละ 10-20 โลนี่ผมว่ามันก็มาก แต่ถ้าเกิดวิ่งไปได้หน่อยเดียวแล้วคิดว่ามากแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่ปกติผมว่าน่าจะต้องมาดูกันหน่อย อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของเราเราไม่จำเป็นต้องมีอะไรให้เล่นตั้งเยอะแยะไม่จำเป็นต้องไปเล่นเหมือนกันนะฮะเพื่อให้ร่างกายเรามีความอยู่ดีเป็นดี อันนั้นก็เดี๋ยวผมจะยื่นให้อาจารย์สุรศักดิ์ที่มีคำถามเป็นปึกเลยนะฮะ